ไปตรงตรงและลดแขนลงและโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นไปตรงตรงและลดแขนลงและโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่และสายเอวไปมา ยักไหล่และสายเอวไปมาแล้วมาทำท่า เงื้อเงื้องางมันเป็นเงื้อเงื้องางา เงื้อเงื้องางามันเป็นเงื้อเงื้องางามันเป็นบ่ตึกบ่ตัง ดึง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  ดึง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 จังสี่มันต้องสอนจังสี่มันต้องสอนจังสี่มันต้องสอนสอนแล้วมันจังสี่สอนสอนแล้วมันจังสี่สอนสอนแล้วมันจังสี่สอนอีเมโจได อีเมโจไดอีเมโจไดเอาหัวใจเธอมาอีเมโจได อีเมโจได อีเมโจไดเอาหัวใจเธอมา
ลาบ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  แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแดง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 เด้อนางเด้อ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 
ปรบมือดัง กระทืบเท้าดัง ลุกขึ้นยืน แล้วนั่ง ปรบมือดัง กระทืบเท้าตาม เออตบมือเพื่อนห้าครั้งปับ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 แล้วก็มาเป่ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ คนชนะ เก่งนักเหรอ ถ้าเก่งจริง ลุกขึ้นรับรางวัลเดี๋ยวนี้ คนชนะลุก
เจ็ด อีกครั้ง
ขากบ ก้นกบ ปากและตากบ ตาโปโปปากแปแป ปากและตากบ กบมันจะว่ายน้ำ โอ้กบกบตัวจ่อยๆอย่างนั้นทำคือ เออ เขียดอีโม่ ไม่ใช่กบโนนทางโน้นเป็นกบ อ่าเอาใหม่มือกบ ขากบ ก้นกบ ปากและตากบ กบมันจะว่ายน้ำแล้วทีนี้นะ แต่แต่แต่ แต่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 โอบโอบแต่แต่แต่ แต่แต่แต่โอบโอบแต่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 โอบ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  อ่าจบ เราเรือไปในนาวาผู้น้อยผู้ปลาละแหวกไปในบน ร่องเรืออะไรในใจชน ร่องเรือในใจชนกลัวเรือจะชนตาลุงเม เรือกำลังจะล่มเฮ้เรือกำลังจะล่ม จับกลุ่มสองคนเอามาปั้นชนกัน สองคนเอามาปั้นชนกัน กำปั้นกำปั้น อ่า อ่าได้แล้วกำปั้นชนกันนะ อ่าโอเค เย่ล่องเรือไปในนาวา ล่องเรือไปในนาวาละกุ้งหอยปูปลาละแหวกว่ายในล่องเรือละไปในสายชนล่องเรือละอยู่ในสายชนกลัวเรือจะชนตังเก เรือกำลังจะล่มเฮ้เรือกำลังจะล่มเฮ้จับกลุ่มห้าคนเอาเข่าชนกัน เอาเข่าชนกัน ห้าคนเอาเข่าชนกัน โอ้ถึงกับลุกเลยเหรอครับ เอาเข่าข้างไหนข้างหนึ่งเอาข้างใดข้างหนึ่งพอ อ๋อโอเค ไปแยกล่องเรือไปในนาวา ล่องเรือไปในนาวากุ้งหอยปูปลาแหวกว่ายในบน ล่องเรืออะไรอยู่ในสายชน ล่องเรืออะไรอยู่ในสายชน จะชนตามเก เรือกำลังจะล่มเฮ้เรือกำลังจะล่มจับกลุ่มหกคนเอาไหล่ชนกันเอาไหล่ชนกันหกคนเอาไหล่ชนกันข้างใดข้างหนึ่งไหล่ข้างไหนข้างหนึ่ง โอเค อ้าวทีนี้เราได้กลุ่มแล้ว เราได้กลุ่มแล้ว อ้าวกลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่งมาอยู่แถว